ถัดมา อยากจะแนะนำว่าเวลาทานอาหารทานยังไงไม่ให้อ้วน เพราะแต่ก่อนน้ำหนักคือ63แต่ตอนนี้49ก็คือทานตื่นขึ้นมาก็คือทานมื้อเที่ยงเลย พอมื้อเที่ยงเสร็จก็ขนมเค้กทุกอย่างทานได้แล้วก็ขอแนะนำว่ามะพร้าวเนี่ยต้องทานเลย วันละ2ลูกเพราะจะมีคอลลาเจนวิตามินซีสูง อย่างพวกของมันอะไรเงี้ยก็กินได้ตามปกติ แต่พอเลยช่วงบ่ายไปแล้วต้องกิน แค่กล้วยน้ำว้า2ลูกก่อนนอนแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องทานแล้ว แล้วก็สุขภาพก็จะดีแล้วก็ผิวก็จะสวย แล้วก็ต้องนอน นอนให้เต็มอิ่มด้วยนะคะ นี่วันนี้พาแวน ด้ามาทานข้าว แต่แวนอ้วนนะคะ <laughs> แวนอ้วนมาก
กินเยอะมากค่ะ
เพราะแวนกินตอนดึกด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ หลังทานข้าวแล้วก็ ทานของหวานนะคะ อันนี้เขาเรียก แตงโม กรอบ แต่ที่อื่นเขาจะทำเป็นทับทิมกรอบ แต่ที่สำเภาลาวาเนี่ยเขาจะทำเป็นแตงโมกรอบ อร่อยมากและหวานน้อย แตงโมเนี่ยทาน เยอะก็ดีนะคะ เพราะว่ามีคอลลาเจนเยอะมาก แล้วก็ พอทานทุกอย่างเสร็จแล้วก็ตามด้วยอเมริกาโน่เย็น no sugar นะคะ ไม่หวาน แต่ถ้าอยากกินหวาน เราให้มีหุ่นเหมือนแวน อวบอันแบบเนี้ย ก็ต้องทานหวานนะคะ ต้องทานหวาน แล้วก็ทานเยอะ แล้วก็ก่อนนอนก็ต้องทาน เพื่อจะได้มีน้ำหนักเยอะค่ะ จะได้อ้วนด้วย <laughs>